อย่าได้เผลอเข้าวงการไอ้นี่จริงๆอะไรอะไรนะ
แนว อะไร
live service <laughs> แบบ
Battle Royale
จริง
ไอ้ live service Survival ยิงยิงตีตีจริงๆนะไอ้พวกไอ้พวก Survival ผสม Sandbox ตีตียิงยิงเนี่ยมีเกมที่ฉันแบบรู้สึกน่าสนใจเยอะที่ที่ฉันขอเรียกว่าอะไรนะเป็นเกมที่แบบเอ่อลูกหลานแห่ง Minecraft ก็แล้วกัน พวกแบบ Enshrouded อะไรนะ Conan Exile อะไรพวกเนี้ยน่าเล่นเยอะนะ
อืม
No Man's Sky อะไรเงี้ย
ใช่ ๆ เฮ้ย No Man's Sky ที่กูเห็น School Bus แม่งมีคนทำ School Bus หลังจากมันทำยานเองได้
เพราะ ใช่ใช่มีคนมีคนทำทุกอย่างเลยทำฟอกลิฟ
อืม
แล้ว
ยังมีเลย
ยาน Gundam เว้ยอะไรก็
ฟอกลิฟ
เกมไหนก็ตามที่แม่งเป็น Gundam ไม่มีกะ อะไรนะ เกมไหนก็ตามที่ไม่ใช่ Gundam เว้ย มันจะมี Gundam เสมอ และเกมไหนที่แม่งเป็น Gundam นะ
ใช่
แม่งจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่แม่งไม่ใช่ Gundam เว้ย
แต่
อืม
ใช่
แต่แต่
เป็นพวกยานเป็นอะไรก็ไม่รู้
เจน
เออ กูจำได้แม่งขนมดังโงะ
ไอ้เจนเนี้ย
แม่งในเกม Gundam ไอ้เหี้ย
<laughs>
สุดยอดนั่นละ
แม่งเป็นแบบไม้สามลุ
ไอ้เจนเนี้ยเขา
ไม้ สาม อัน หือ ว่าไงนะ
เจนเนี้ยเขาเรียกว่า
อ่า <laughs> สวัสดีทุกคนนะ
Open World Open World Survival
ซันน้อยลอง test ยังครับ
Survival
test แล้วชัดขึ้นนี่ไงเออ
ของอะไรเขาเรียกว่า
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุย เล่นๆกันไปอีกนิดนึงก่อนกำลังติดลมเรื่องเรื่อง
Open World
Destiny ระเบิดไปได้ยังไง
Open World Surviving Survival Crafting เออหลักๆมันไอ้เจนมันคือมันเรียกนี้
ใช่ เออ
จริง ๆ แล้วก็ชอบแบบนี้เหมือนกันนะ เกมมันสบาย มันเบาสมองดี เล่นไปเรื่อย
อืม
ๆมันแบบ
เรื่อยๆเกมเรื่อย
มันเล่นไประหว่างทำงานได้เว้ย
ใช่แมทเบอร์หนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับอืมใช่
ๆอืม โอ้ จำจำได้ว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเคยเล่นอะไรนะ Medieval Dynasty และจุ่มไปด้วย
เอ้ย
เออ <unintelligible> ของดี
สุดยอดเกมเกมนั้นเกมนั้นคือเกมที่ฉันชอบมากทั้งทั้งที่แบบแม่ง super grinding อ่ะ
ก็
จริง
ฉันเล่นจนจบจบเนื้อเรื่องได้อ่ะ
มันมันเหมาะที่จะไปเล่นแบบว่าทำอย่างอื่นไปด้วย
ใช่ <laughs> เป็นเกมที่แบบเหมือนขับรถบรรทุกเลยก็คือเปิดเปิด
ใช่ๆ
YouTube ไว้จอหนึ่งแล้วก็เล่นเกมนี้ไปด้วยเราจะดู YouTube จบได้ไม่งั้นเราจะดู YouTube ไม่จบไปไปกดคลิกไปกดคลิปอื่นก่อนอะไรอย่างนี้
มัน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 คือตัดไม้ตัดขุดหินวน
เก็บกิ่งไม้อะ
ใช่ เก็บกิ่งไม้
ไม่เป็น
ยิงอยู่
ไม่เป็นเกมที่ตลกไอ้นี่มากเลยแบบตลกว่าอะไรนะแบบอะไรนะตัดไม้ช้ากว่าเก็บกิ่งไม้ไป <laughs> เดินไปเก็บกิ่งไม้ตามแบบอะเร็วกว่า
<chuckles> จริง ๆ
ผมดู gameplay เหมือนยกภาคห้ามาเลยครับ Metal Gear ไม่จริงนะ Snake Eater นี่ห่างไกลมากเลย มันหนืดมากมันติดติดขัดขัด
ไม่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 
Simulator อืดมากครับ
แป๊บนึงนะแม่ฉันมาเดี๋ยวฉัน
อ่าโอเค
แต่แต่ แต่มันคือยุคสมัยที่
ใช่แต่ว่า
มันไม่มีมัน
มันคือความ iconic อ่ะ
มันไม่มีความเจริญ
เออ
ใช่มันไม่มีคือทั้งทั้งไทม์ไลน์เลยนะตัวไทม์ไลน์เองก็คือไม่ได้มีความเจริญเพราะมันเป็นช่วงยุค
เออ
สงครามเย็น
ใช่แต่ถ้าถ้าคุณซันน้อยคิดว่าแบบเกม
คือคือถ้าเราไปเทียบ โซลิด
Metal Gear ภาคเหมือนเหมือนเหมือน Phantom Pain อย่างเงี้ยอ๋อหมายถึงระบบเกมครับใช่ใช่ฉันว่ามันเป็นลายเซ็นลายเซ็นโคจิมะอยู่นะ Metal Gear ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่สามสี่ห้าเท่าที่เห็นน่ะ
ใช่ ตั้งแต่ตั้งแต่ Solid ตั้งแต่ Solid เลย Solid หนึ่ง
อ่าแต่ตอนนั้นดูไม่ทันเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่เลยใช่ไหมแบบเกมแบบมุมมองรถถังอะมุม มองแบบ top top down อะ
Tank Control ที่ จริง ๆแล้วภาค
นั่นแหละ
สาม ก็เป็นแบบนั้น แล้วมันก็เป็น Tank Control ด้วย
อ๋อ
อืม
อืมใช่
ที่รู้สึกที่รู้สึกแปลกๆเพราะอย่างนั้นแหละใช่มันเป็น tank control
เขาพยายามใส่ ระบบให้ลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ซึ่งเรา enjoy เหมือนกันนะคือมันเป็นเกมที่แบบเออไอ้นี่ได้เลยนะแบบแค่แค่กดวิทยุฟังก็เพลินละ
เขาเขาพยายาม
แต่ว่าใน
ใช่
พ ใน ในภาค สาม อะ ที่มันรู้สึกว่าแบบมันหงุดหงิด ๆ อะ มัน มันแบบที่แบบว่า เฮ้ย ทำไมล้มแล้วไม่ลุกสักทีอะ คือจริง ๆ แล้วมันเป็นแบบนี้ มันคือ แต่เดิมอะมันเป็นเกม Tank Control ถูกเปล่า แล้วทีเนี้ยเขาปรับมุมกล้องกับระบบ control อะ ให้เป็นแบบภาค ห้า แต่ว่าจูนเบาลงมาก ๆ ไม่ให้มันแบบ เออ ไม่ให้แบบมันเกินไปอะ
อืมฮึ
เลยเลยกลายเป็นว่า มันกลายเป็นแบบ Tank Control ผสมมุมมองผ่านหัวไหล่ มันเลยดูแบบ
อืม
กี้มาก
แปลกแปลกมากแปลกมาก
ๆ เออ มันเลยแบบดูแบบหนักมาก ๆ
แต่แต่ถ้านับเป็น feeling แล้วถ้านับว่าเกมตอน Play สองมันก็ระบบเนี้ยฉันว่าอันเนี้ยก็คือดีกว่าดีกว่า feeling ตอนเล่น Play สองระดับหนึ่งแล้วอะเพราะถ้าต้องไปเล็งด้วยอนาล็อกด้วยนู่นนี่นั่นน่าจะแบบน่าจะร้อนเลยแหละยุคนั้นยังไม่มี
ก็ใช่
Aim Assist ด้วยมั้ง
เออ ชั้นที่แบบ เฮ้ย ทำไมยิงแล้วมันวืดวะ เออ เล็งทัน
เออเพราะงั้นเพราะงั้นเขาเลยไม่เล่น
<laughs> อ่า
sniper เล่น sniper นี่คือนรกที่สุดละ
เออ Dragunov ยิง Dragunov ด้วยด้วยอนาล็อกนี่คือสุดยอด ซึ่งดูจาก plan ในการเล่นบวกกับการดู walk through เล็กๆน้อยๆ เอาแค่มันผ่านตรงนั้นตรงนี้ไปได้ยังไงอ่ะฉันไม่เคยดูแบบไปไกลเกินกว่าที่ตัวเองเล่นนะ เราน่าจะเล่นจบประมาณวันพุธฮะ ก็คือไลฟ์หน้าจบละอ่าเนื้อเรื่องเดิมแต่ภาพสวยขึ้นครับอ่าใช่ใช่เพราะงั้น
เกมมันไม่ได้ยาว มันมี meme ด้วย
Metal Snake Eater ถ้าถ้าเราไม่แบบไปทรมานกับอะไรบางอย่างจริงๆอ่ะ
<giggles>
น่าจะจบที่วันพุธอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าเราอพยพไปห้องข้างล่างกันเถอะ
โอเค ได้ ๆ
แล้วเราต้องแล้วเราต้องเปิดเปิดกล้องกลับมาโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าวันนี้วันนี้เรามีมีเรื่องจะมาบอกนิดนึงก็คืออันนี้อันนี้เป็น week ทดลองมันจะยังไม่ถูกเพิ่มเป็น schedule ใหม่นะแต่ว่าเราจะทดลองไลฟ์สองช่วงกันเย้ เราจะมีเวลาไลฟ์กันมากขึ้นในระดับหนึ่งก็คือเราจะไลฟ์บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นเนี่ยอันนี้เป็นคุยกับเล่นเกมใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปพักกินข้าวแล้วเราก็กลับมาอีกทีตอนหนึ่งทุ่มอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น week นี้นี่จะเป็น week ทดลองก่อนว่าแบบเอ๊ะไหวไหมมันทุลักทุเลไหมอะไรไหมแบบเบียดเวลาตัดคลิปอะไรพวกนี้หรือเปล่าซึ่งเท่าที่คิดดูน่าจะไม่เบียดเพราะว่าเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะฉันจะต้องเอาเอาคอมที่เล่นเกมเนี่ยไป render ไปตัดต่อตัวคลิปเกมอะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนระบบมาปล่อยไลฟ์เราไหลยาวเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องตัดวิดีโอแล้วช่วงเวลาตอนกลางคืนที่ฉันจะต้องตัดคลิปหลังจากที่ตัวเองไลฟ์อะก็เลยว่างเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมต่อกันเพราะฉะนั้นเราจะไลฟ์สองช่วงนะเย่แล้วเท่าที่ฉันคิดก็คือ ตอนประมาณทุ่มหนึ่งน่าจะมีคนว่างเยอะขึ้น ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนเปิดไลฟ์เราดูตอนว่างหรือตอนไม่ว่าง <laughs> ตามนั้นตามนั้นก็ค่อยๆดูกันไป แต่ไม่ได้เปลี่ยนเกมนะ ก็ไหลๆยาวๆ ตอนนี้เป็น Metal Gear ก็ Metal Gear ไปจนจบ ฉันเล่นเกมหนึ่งไปจนจบอยู่แล้ว ถ้ามันไม่แบบสุดยอดจริงๆ ซึ่งณตอนนี้ก็มีปัญหาอะไรก็ถามไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งก็พอ
ยอดจริง
เพราะว่าไอ้นี่มันเล่นมามาหลายแล้วเนาะเออ เราเล่นกันมาหลายอยู่อ่ะ